ไปเดี๋ยวพิจารณาเองมือเจ้าโสโปรก
มันบอกว่ามือพา สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พีชี่ Channel ค่ะ
พิชชี่ Channel นะครับ
วันนี้ไม่ได้ขโมยไอดีใครมาเปิดแต่เจ้าของไอดียังไม่รู้ว่าเราเอามาเปิดเรียกว่าขโมยปะวะ
ขโมยดิ
<laughs> หลังจากกระแสของการตอบรับในการขโมยของเรานะคะ
หมุนวิทย์ก่อนดีกว่า
มีความแบบเออดี เราก็เลยไปขโมยไอดีเก่ามาเปิดกันบ้างนะคะ
ใช่
ซึ่งไอดีนั้นจริงๆอ่ะไม่มีคนเล่นแล้ว เพราะว่าเราได้ไอดีใหม่กันมาเนาะทีนี้ก็เลยมาจะมา
ใช่แล้วครับ
เปิดหามอนเก่งๆกันว่าแบบเฮ้ยไหนๆไม่เล่นแล้วเผื่อจะขายต่อแบบลูกค้า หรือว่าใครที่มาซื้อต่อไปจะได้แบบมีความคุ้มค่าได้ห้าดาวใหม่ตัวที่ดีตัวที่คุ้มนะคะ
มีใช่
ทุกคนสำหรับใครที่สนใจไอดีนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่แฟนเพจพีชี่นะคะ
โอ้โหขายดีด้วยเหรอ มีมีแก้ว นี่เนาะ
ใช่มีแก้วไฟเคียวน้ำแล้วก็ดูอิดลมนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราอะรอนานมากกว่าจะมีวิกที่แบบไม่ซ้ำเลยซึ่งจริงๆไอดีเนี้ยค่ะมีโพล่ามืดในการหาโพลมอะจำเป็นแต่ว่ามันโอกาสหายากเนาะที่จะไม่ซ้ำสามตัว
หาแก้วไฟก็ได้
ใช่ซึ่งแก้วไฟกับดูอิดลมอะก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบยอดเยี่ยมนะคะ แต่ว่าเคียวน้ำก็เอาไปฟาร์มได้เนาะ
แก้วไฟ เคียวน้ำอาจจะ drop หน่อย แต่ก็เล่นได้
มา
มา
มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะคะ คิดเป็นกี่ตัว
เออ
ช่างมาเถอะค่ะ <laughs> ขี้เกียจคิด
เท่าไหร่วะ
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
สองร้อยกว่าทีอ่ะ
ว้า
สองร้อยสี่สิบกว่าทีนะครับ
ว ได้เปิดสกอร์แล้ว มาค่ะ
มีไอ้แท่นเก็บมอนไอ้เนี่ยเนาะ
โอเค ไป
ไปเดี๋ยวพิจารณาเอง มือเจ้าโสโปรก
มันบอกว่ามือพาวแบบมือมาน่ะทุกคน
เดี๋ยวดูเอาแก้วไฟตัวเดียว
แก้ไฟ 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 หนึ่ง
เฮ้ยพี่ลืมใช้สูตรไปลูกโป่งพี่
ฮึบ ลูกโป่งนะคะทุกคน อันนี้คือสูตรในการเปิดห้าดาวหินมโนของเรานะคะ
เอาตัวนี้ออกไปหน่อยดิเกะกะ
ฮะ
เอาพี่จะเอาตัวนี้ออกพี่จะไปเปิดแท่นที่พี่ได้เสือลมไป
เปิดแท่นที่ได้เสือลม คือจริงๆไอดีเนี้ย เอ้ย คลิปเนี้ยเป็นการแบบเปิดหินมโนใช่ป่ะ แต่ก็ยังอวดอยู่ตัวเองได้เสือลมนะคะ ยังไม่ยอมหยุดอวด
แน่นอนครับ นี่แล้วสูตรเทพเจ้าครับ
เทพวิกกี้โปรดประทานพร
ไปลุย
มาค่ะ
เอาวะ
เอาวะ
ยังไม่ติด เฮ้ย สีดาวปลอมด้วย
เฮ้ย ยังไง เฮ้ย
เป็นยาผ่าแล้วเห็นปะ
มาแล้วแก้วไฟแน่นอน คลิปนี้จะจบพี่จะได้ตัดง่าย
ปิดเลยปะ นินจานะนินจานะครับ
อ่า ไปก่อนค่ะ ถ้าพี่อยากตัดง่ายพี่ต้องรีบไปเปิดได้ ถ้ายิ่งคลิปยาวพี่ก็ยิ่งตัดยาก
จริงเหรอ
อืม
พี่ก็ตัดแบบไม่ต้องไม่ต้องตัดเนี่ย
มาแล้ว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 
ลงเลย <laughs> นินจาไฟอีกแล้ว
อะไร นินไฟมา เอ้ยอุ้ยผ่ารัวมาก
ผ่านรัวๆครับทุกคนเป็นไงแท่นตรงนี้นะครับ วางไว้ได้นะ แล้วอย่าลืมลูกโป่ง
โอ
ผ่าสีดาว้นะ
ผ่ารัวมาก เปิดไปผ่าเกินครึ่งอ่ะทุกคนตอนเนี้ย ไหนดูซิจะมาไหม
ปึ๊บยังไง หยุดเลยเหรอ ไม่น่าพูดเนี่ย มันมันได้ยินไงคุณนัท
เอาใหม่เอาใหม่
บริษัทได้ยินครับ
อุ้ยยังไม่ผ่าเลยเนี่ย แย่มากเลยเลทอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยตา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 ย
เออ ปิดเกมแล้วเนี่ย
<laughs> เขาปิดเกมแล้วแกจะหนาว
นี่ไงเราไปด่าเขา เงียบเลยครับ ฟ้าร้อง ไม่ร้องแล้ว
เมื่อกี้แบบอาจจะเป็นช่วงจังหวะแบบฟ้าผ่า
เมื่อกี้เป็นเป็นช่วงประตูไง ประตูมันเปิดไง เอาวะ
มาแล้วแก้วไฟดูอิดลมเคียวน้ำแก้วไฟดูอิดลมเคียวน้ำก็ยังเป็นสีดาวอยู่นะคะ
ต้องให้ทักไง ห้าดาวมะ ตัวอะไรก็ได้ ใช่ครับผม คือหมื่นกว่าเม็ดเนี่ย
แต่ก็เรทผ่าโอเค
มันควรจะได้หนึ่งตัวอยู่แล้วแหละตามเรทปกตินะครับ
ถ้าไม่ได้ก็คือเกลือมากนะคะ
ใช่ครับผมแต่ผมมามือทองเว้ยทุกคนผมมามือทองไม่มา
อุ้ยผ่าอีกแล้ว เรียบร้อย
อ๋อจะไปซื้อด้วยเพชรละ ช่วงนี้มือทองนะเว้ยเปิดมาไม่เคยเจ๊ง
เฮ้ยแต่ผ่าเยอะผ่าเยอะโอเคเลยอะ คนที่เขาแบบเปิดใบเดียวแล้วได้นี่มันยังไงผ่าอีกแล้ว
ก็ดวงดีไง เน้นดวงครับเกมนี้บอกเลย
โอ้โหมาเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ทาโบ up skill เต็มแน่นอนครับลูกเต๋ามาขนาดนี้
เอ้ยไอดีนี้มีเต่าแสงด้วยนะคะทุกคนลูกเต่าแสง
สองตัวด้วยนะครับ ยังไง
มายัง
โอ้โหเดียนไนท์ได้ดีเคน้ำว่ะ
นี่
เฮ้ยนิ่งเลยแล้วพี่
เฮ้ย นิ่งไม่ได้นะ ให้เจ๊เปิดเปล่า
มือจะไม่ทองเปล่า
บ้านี่อาจจะเกลือมาเยอะ
อ่ะมือทองอ่ะเปิดได้บอลลี่ไหมเหรอวะเนี่ย
เอ้ยวันนี้เปิดได้มอลลี่นะทุกคนสามใบเท่านั้น ไอดีเด็กด้วย
ไหน
หยิบ
ไหน
เจ๊ผ่าทีเดียวรับรองแก้วไฟ
เอาว่ะขอคนละผ่าไป
มาคนละผ่า
วัดกันว่าใครผ่าแล้วจะได้ห้าดาวมา
ใครได้ห้าดาวก่อนมา
มา
หลังจากสะสมมาเป็นปีๆนะคะถูกเผาด้วย
เป็นไง เอาว่ะผ่าแรกว่ะสลับว่ะ
มา ผ่าแรก
นี่ไงนินจา
อ่านินไฟมาอีกแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพีท
คนละผ่าดูซิว่าใครจะเป็นการผ่าคุณภาพกว่าผ่าสีดาวเยอะไม่สำคัญว่าผ่าครั้งเดียวแต่ได้ห้าดาวนะคะทุกคน
ใครจะผ่าแล้วได้ ใช่ครับผม
แต่การผ่าของเกมนี้ไม่มีอะไรให้ลุ้นจริงเนาะ
ลุ้นดิ มันมีช่วงหนึ่งอะผ่าไม่ได้ลุ้นเว้ย
ทำไมอ่ะ
ช่วงที่มีปีกม่วงแล้วมันมันจะไม่มันจะไม่ขึ้นสคริปต์เว้ย
อ๋อ
มันก็จะรู้เลยว่าแตกห้าดาว
เอ้าเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมเงียบไปเองอะ
มันเริ่มเงียบแล้วอะ เฮ้ยเป็นไงผ่าแรงด้วย
มาแล้ว มาแล้วผ่าปุ๊บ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 
เอาวะผ่าแรงวะ โอ้โหเดี๋ยวเอาเอาไปต่อ
อ่ะ วันนี้นะคะเราได้
คนละผ่าไป
ดีเคน้ำจนแบบว่า
เรียนในน้ำ
แต่เหรียญนี้ควรจะได้ตัวหนึ่งอยู่แล้วถูกป่ะแต่แค่ว่าจะเป็นตัวไหน
ใช่แต่ถ้าใช้น้อยก็ดีพี่เคยใช้แค่พันกว่าเมตรเองเว้ย พันกว่าสองพันกว่านะครับ
ใช่ป่ะที่ไม่เคยเปิดหินมโนได้ห้าดาวเลยแม้แต่ตัวเดียว
น่าจะเพิ่งเล่นไง
เออเพิ่งเล่นมาแล้วก็ยังดองอยู่เพราะว่าไอดีปัจจุบันของคิราลาคือมีห้าดาวซ้ำเยอะเหมือนกัน
ไม่
เฮ้ย
เจ้าหายากกับพี่เยอะเลยวะ
เฮ้ย ฮัลโหล
ดูดิ ช่วงแรกพี่ยังผ่ารัวๆเลย
เฮ้ย ฮัลโหล
ดูดิ
พา
ดูดิ
พาเดี๋ยวนี้
พี่บอกว่ามือเนี่ยมันสกปรก
มือตกกระปรกบ้าอะไรล่ะ
ดูดิเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย ยังไม่ผ่าเฮ้ยเรามาดูกันว่ามันจะผ่าเมื่อไหร่
เห็นไหม นี่ ไม่รู้กี่ทีแล้วเนี่ยแต่เยอะแล้วอ่ะ
เออไม่ผ่าเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ฮ่อ
เฮ้ยผ่าแล้วห้าดาวคุณภาพ
ไม่ผ่าแล้ว เปิดตั้งเยอะ นี่ไงสี่ดาวด้วยไอเวนทำไมผ่าน้อยอย่างงี้
โอ้เหนื่อยเลย ผ่าน้อยไม่ว่านะคะ
เมื่อกี้หมดประมาณเกือบสองพันเมตรอะ
เปิดเยอะอะ
สี่สิบทีอะ
คนเราจะมีการเปิดหินมโนโดยที่ไม่ผ่าเลยได้สักกี่ครั้ง
บ้าปะเนี่ย อ้าวหลุดอีก
แต่เราก็เงียบเหมือนกันนั่นแหละ
มันเพิ่งกี่ใบเอง เฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นนะลูกผมมือทองนะ
เฮ้ย
จากว่าพิชชี่มือทองผู้เปิดเสือลมอ่ะนี่ไงเห็นปะ
มาแล้ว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 
เป็นไง
เอ้ยได้ดูอีลมแล้
ใครมันมือทองครับ
ว
ตอนนี้บอกเลยครับพิชชี่มือทองอยู่
เอ้ยได้ดูอีลมแล้ว
มือนี่คำขี้อยู่
ตายแล้วฉันไม่เห็นว่าฉันไม่แต่งหน้าเราคิ้วฉันโล้นมากเอ้ย
เป็นไงเห็นไหม
งั้นก็ไม่ต้องเปิดต่อแล้วเนาะหรือว่าจะเปิดไปให้หมดเลยเผื่อได้แก้วไฟ
แล้วแต่พี่ได้หมดอะ
เอาไงดีอะ
แล้วแต่นะ
เอาไงดีอะ เอาไงดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิกต่อไปดิมีอะไร
ไม่รู้ มีต่อไป
ก็
มีต่อไปไม่ซ้ำมั้ง
ไม่ซ้ำเหมือนกันงั้นเราเก็บไว้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะตามล่า
เก็บไว้ใหม่ป่ะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าวานามซ้ำเปล่าไม่น่าซ้ำนะ เออวานามไม่มีป่ะไม่มีนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในวีคถัดไปกันพาได้ไปไม่มีไม่มี
พาราดินไฟก็น่าจะไม่มีป่ะ แล้วล่มลมอ่ะ
ท้องลมไม่มี
อืมไปเปิดวิกต่อไปคุ้มกว่า
ทุกคนเรามีวีคต่อไปกันแล้วนะคะอีพี่ที่สุดยอดเลยถือว่าเปิดน้อยนะ
ใช่ เป็นไงครับ พิชชี่นี่ตอนนี้ เปิดน้อยเปิดเท่าไหร่เองห้าพันเมตรป่ะ ห้าพันกว่าเมตรเองครับก็ห้าสิบเอ้ยร้อยทีเอง
อุ้ย ก็ร้อยทีได้เอ้ยโอเคโอเค
ก็ไม่เยอะ ก็แต่ก็ไม่น้อยแต่ก็ถือว่าโอเค
แต่ดูอีลมคือมันคุณภาพไง
คุ้มกว่า rate อะ rate มันสองร้อยอะ
ใช่แล้วมัน
อันนี้เราเปิดเปิดไปแค่ร้อยทีเอง
แล้วมันก็โอเคกว่าเคียวน้ำ
ใช่ตอนแรกพี่เห็นเหมือนเคียวน้ำเลยทำไมเหมือนขวานเลยวะ
เฮ้ยเท่ากับว่าบ้านพี่เขมตอนเนี้ย เป็นแบบประกันบ้านเลยนะเป็นทีมรับแบบโพล่ามืดฟลูอิดนะดูอิดลมอะไรเงี้ย
แต่เขาไม่เล่นกันเขาเล่นไอ้นี่กันเอ้า
เออ
ที่ที่พี่กี้ไปทำเครื่องเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
ฮะไหน โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ไปกันดีกว่านะคะ
เอ้า ครับก็ประมาณเท่านี้นะครับก็เป็นไงค่รับ
ใช ใช้ได้ใช้ได้อืม
แค่ ร้อยครั้งนะครับพี่ชี่ก็กดได้นี่ขนาดผมกดไม่ครบร้อยครั้งนะมีคนกดไปประมาณห้าสิบทีได้
ดูละดูละ
เป็นไงจริงๆผมกดแค่ห้าสิบนะครับก็ใครมีสกอร์น่ะอยากให้ผมเปิดหน่อยมาฝากผมเปิดได้นะแต่ไม่รับประกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ติดต่อได้ที่เพจของ Petechee Channel เลยนะคะก็บ๊ายบายทุกคนเย้วันนี้ปิดคลิปด้วยกันได้ห้าดาว
ครับผม บ๊ายบายนะครับ เป็นไงสุดยอดปะล่ะมือทองบอกแล้วผู้เปิดได้เสือลม